กราบนมัสการ ท่านมหาขวัญชัยเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์พระเถรานุเถระทุกรูป ท่านพลตำรวจตรี วิรุณสุวรรณวงศ์ผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ท่านพลตำรวจตรีนิวัฒน์ โพธิ์พร้อม นะครับผู้ทรงคุณวุฒิ ตรนะครับ วันนี้เป็นวันดีวันพิเศษนะครับท่านพลตำรวจโท อำพลบัวรับพรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดได้มอบหมายให้ผมนะครับเดินทางมาเป็นประธานในทอดผ้าป่าวันนี้ สืบเนื่องที่มา ท่าน พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการนะครับ ก็ทราบว่าทางวัดมีการผลิตยาซึ่งช่วยในการป้องกันและรักษาโควิด สิบเก้า แล้วก็ได้แจกจ่ายเผยแพร่ไปทั่วประเทศนะครับ ตำรวจภูธรภาคแปดรับผิดชอบเจ็ดจังหวัดนะครับมีตำรวจประมาณ หนึ่งหมื่นกว่าคนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบหก คน ประชากรรับผิดชอบประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงเก้า ล้านคนนะครับก็ในส่วนที่ช่วงมีโควิดระบาด ทางตำรวจภูธรภาคแปดก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านอาจารย์ ให้ยาไปสนับสนุนในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นี่เรามีตำรวจนะครับที่ติดไปเป็นถึงหลักพันคนนะครับก็ช่วยบรรเทาเบาบางไปเยอะ ท่านผู้จัดการมีเจตนารมณ์แน่วแน่แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธา ในการผลิตยาของท่านเจ้าวาดนะครับ ก็มีแนวคิดว่าไม่ได้จะช่วยเหลือตำรวจในการที่โดยตรง หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับก็จะช่วยเหลือในตำรวจภูธรภาคแปดแล้วก็ทั่วประเทศนะครับจึงได้ดำริ ให้ท่านผู้การชุมพรเป็นเจ้าภาพ ร่วมแล้วก็ทุกๆจังหวัดร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดเลยทั้งหนึ่งหมื่นกว่าคน เพื่อที่จะรวบรวมเงินมาช่วยสนับสนุนอาจารย์ในทอดผ้าป่าวันนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับในตำรวจเองและก็พี่น้องประชาชนทั้งในเขตตำรวจภูธรภาคแปดเจ็ดจังหวัดและก็ในท้องที่ทั่วประเทศไทยครับ
เงินวันนี้ก็คือเงินบริจาคของกำลังพลทั้งหมดในภาคแปดทั้งหมดใช่ไหมครับเปิดเผยตัวเลขได้ไหมครับประมาณ
ครับครับ
ประมาณ
ทำป่วยก็เลยป่วย
หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสน
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเศษครับ
ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาท็
ครับก
สองแสนครับขออนุญาตครับสองแสนหนึ่งหมื่นสองแสนหนึ่งหมื่น
อ๋อสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับก็ท่านผู้จัดการก็ บอกบุญนะครับกับผู้บัญชาการทุกจังหวัดทั้งผู้การศูนย์ฝึกอบรม ผู้การสืบและทุกๆคนนะครับที่เป็นสมัครพรรคพวกกตตรในทีมงานตำรวจก็ที่จะช่วยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็ ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนวันนี้นะครับที่มาได้เผยแพร่และถ่ายทอดก็อยากจะให้ ที่เห็น ให้เห็นถึงความตั้งใจของท่านผู้บัญชาการนะครับพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรเป็นอย่างสูง แล้วก็สิ่งสำคัญคือว่าการแนะนำประชาสัมพันธ์ให้ทั่วประเทศได้รู้จักที่นี่และได้เห็นประโยชน์ เรา คุณนานนะพูดได้นะ
ได้ครับได้
ครับก็ เหมือนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม สี่ห้าหกร้อยปีแล้วก็มีภูมิปัญญาไทยมาถึง เสียกรุง สองพันสามร้อยสิบ เรามีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย สองพันสามร้อย สิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นก็เริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สองพันสามร้อย สองสามสองห้า นะครับ จนถึงที่จะพูดถึงก็คือ ครับเนื้อหัว พระจอมเกล้า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ เพราะถ้าเสด็จเตี่ยหมอพรเนี่ยเป็นบุตรนะครับกับเจ้าจอมบรรดาโหมดนะครับท่านก็ได้มาพำนักพักแล้วก็มาช่วยเหลือราษฎรจังหวัดชุมพรเป็นอย่างมากและมีตำรับตำรายาสืบต่อกันมานะครับทราบว่าท่านเจ้าวาดก็อ่านภาษาขอมได้ด้วยนะครับ ก็คุณประโยชน์ก็ช่วยเผยแพร่ในสองส่วนคืออยากให้สื่อมวลชนประชาสัมพันธ์เรื่องนี้แล้วก็ในส่วนของอาจารย์ที่จะเผยแพร่ต่อยอดองค์ความรู้ให้มันคงอยู่กับชุมพรอยู่กับประเทศไทยอยู่ทุกๆคนจะได้เรียนรู้เพื่อที่จะได้สนับสนุนดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ
อาจารย์ครับมีอะไรจะกล่าว
ขอบคุณเจริญพร ผู้บัญชาการ ภูธรภาคแปดและก็ผู้การจังหวัดในภาคแปดที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสนับสนุนเพื่อผลิตยาสมุนไพรแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเพื่อ การดูแลสุขภาพของชาวบ้านและประชาชนและเป็นการสืบสานภูมิปัญญาของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ทรงฝากภูมิปัญญาไว้ให้กับประชาชนประชาชนชาวไทยเพื่อต่อยอดให้ชาวบ้านได้เข้าถึงพึ่งได้และก็ใช้ยาเป็น ในทุกมิติจะเป็นอาหารก็ดีจะเป็นการใช้ยาในครัวเรือนก็ดีในการดูแลสุขภาพเรื่องใกล้ตัวก็ดีถือว่าเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ชาวบ้านเพราะว่าหน้าที่สำคัญที่สุดทุกคนเป็นเจ้าของไม่ได้เป็นผู้หนึ่งผู้ใดที่เป็นเจ้าของแต่ประชาชนชาวไทยทุกคน ที่จะต้องช่วยผลักดันและก็สืบสานภูมิปัญญาอันมีคุณค่ามากที่สุดของเราเพื่อจะได้ดูแลและต่อยอดไปให้กับลูกหลานของเรา และให้ประเทศของเราได้อยู่ ได้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนก็ขอขอบคุณเจริญพรทุกท่านทุกคนที่มา ร่วมกิจกรรมวันนี้เล็งเห็นถึงความสำคัญอาตมาในฐานะที่รับผิดชอบดูแลวัดก็ยังขับเคลื่อนโครงการการถ่ายทอดภูมิปัญญาของเสด็จในกรมและก็การทำยาเผยแผ่ให้กับชาวบ้านอยู่ก็ขอเจริญพร
ครับ